มีแล้ว power นี่เต็มคอ
นี่เดี๋ยวเรามาคุยกัน
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราได้มีโอกาส พูดคุยกับเซียนพระชื่อดังเป็นนักธุรกิจของ มาเลเซีย ซึ่งเขามาสะสมวัตถุมงคล แล้วก็ทำนิตยสารพระเครื่อง เป็นภาษาจีน ปัจจุบันก็มีการจัดรายการที่พูดถึงเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคล หลากหลายมีความน่าสนใจ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยทักทายแล้วก็สัมภาษณ์ นำรายละเอียดมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์เฮียเบ้ นักธุรกิจชาวมาเลเซีย ไปดูกันเลยครับ ต่างประเทศเขานิยมเกจิยังไงอ่ะ
มันก็พูดยากมันอยู่ที่เราเชียร์
อืม
ต้องจีนนะเราต้องมีคำจีนจะได้อยู่ได้นาน
อืม
ใช่ไหมล่ะเรื่องจีนเราคุยไป
อืม ต้องมีเรื่องจริง
จะได้อยู่ได้นานถ้าเราไปโม้โม้เดี๋ยวก็หายแล้ว
อืม อืม อ๋อ
ถูกไหมเดี๋ยวก็ดับแล้ว
อ๋ออ๋อ
เราต้องมีเรื่องจีนพูดจีน
พูดจริง
ของจริงๆแล้วก็แนะนำไปให้เขา
ๆปากต่อปากอะนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาไปใช้
อืม
ม
มีประสบีการณ์
ประสบการณ์โหก็คือฮามากันเลย
อืม อืมอืมปัจจุบันเฮียจัดรายการชื่อรายการอะไรอ่ะ
มาเสียนมา
แปลว่า
แบ้สยามเบ้ สยามเบ้นี่คือแซ่ผมชื่อผมชื่อเขาเรียกว่าชื่อปากกาเหรอ
อืมอืม นามปากกา
นำปากกาผมคือเสียมเบ้
อ่า อ่าอ่า
แล้วจะเวลาเราใส่เสียมเบ้ลงไปสองอันมันไม่ได้
อ่าอ่า
เลยเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นเบ้
อ่า
เสียมเบ้ก็ไม่ได้เสียมนี้มันไม่ใช่แซ่
อ่าอ่า
อันแรกมันก็ต้องมีแซ่เราเลยต้องเบ้เสียมเบ้
โอ
เป็นภาษาจีน
้ อืม
ผมไม่จำไม่รู้สมัยก่อน
ก่อนหน้านั้นเฮียทำอะไรมาก่อนนะก่อนที่จะเข้าวงการพระเนี่ย
โอ้ก่อนนะเมื่อก่อนผมเป็นโผใหญ่เลยแหละเป็นเจ้าพ่อใหญ่เลยแหละที่มาเลเซีย
โอ้เป็นเจ้าพ่อใหญ่ทำอะไรล่ะ
เปิดบอลก็มี
<laughs> ทำบ่อนด้วย
เปิด โรงแรมก็มีปล่อยดอกเบี้ยก็มีเปิดห้องอาหาร24
อ่าอ่า อ๋ออ๋อ
ชั่วโมงก็มี
อ่าฮะ
แล้วผมเป็นชิปกุ๊กด้วย
อ๋อ
ผมหนีจากสิงคโปร์
อ่า
ไปอยู่ที่บรูไนซาบาซาลาวะทำไมรู้ป่ะเมื่อก่อนผมเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์
อ๋อ อ๋อ
อยู่ที่สิงคโปร์แล้วโดนจับแล้วมันก็
อ่า
forfeit work permit ผม
อ่า
เลยหากินไม่ได้ผมก็คิด ไม่เอาแล้ว
อ่า
บินไปบรูไน
อืม
แล้วไปซื้อรถแข่งอยู่ที่นู่นไปแข่งรถที่บรูไนอีก
อืม
วัยรุ่นนะเนาะแล้วหลังแล้ว
อ่า
ก็ ถึงเวลาแหละเราก็เปลี่ยนแล้วเราก็ไปเข้าซาบ้า
อ่า
ไปซาบ้าอายุแค่24-5เองอ่ะ
อ่า
อ๋อผมแล้ววัยรุ่นอ่ะมันชอบเจ้าพ่อเนาะ
อ่าอ่า
โอ้ชอบแล้วก็เราก็ลุยตัวลองดู
อ่า
แล้วก็ไปรู้จักหัวหน้าตำรวจมั่งอะไรมั่งเราก็ รวมกันก็สร้างบ่อนทำบ่อนเล็กๆอย่างเนี้ยบ่อนแต่เรา
อ๋อ อ๋อ
เราเล่นไม่เป็นเราไล่แต่กินน้ำอย่างเดียว
บ่อนถูกกฎหมายที่นู่น
ไม่ถูกหรอก
ไม่ถูกกฎหมายด้วย <laughs> เออ
ไม่ถูกกฎหมายจะเราเคลียร์ตำรวจแถวนู้นได้
อ๋อเคลียร์ได้
เคลียร์แล้วมาอยู่ซาบ้าเข้าใจไหมติดกับบรูไน
อ่าอ่า อ่า
แล้วผมเปิดบ่อนเปิดจนทำไมรู้ป่ะเปิดจนตำรวจบุเกะอามันกัวลาลัมเปอร์ไปจับผมที่นู่นอ่ะ
อ่า อ่า โอ้
แล้วมีคดีแล้วพอดีมีคดีแล้วกลับมาบวชแล้ว
<laughs> เออ
กลับมาบวชแล้วผมคิดว่าไม่เอาแล้วล่ะปล่อยหมด
เออ
แล้วมาบวชนานบวช5 ปี
บวช5 ปีบวชที่ไหนฮะ
เลย บวชที่รัฐเกดาที่บ้านเกิดผม
ไรกันนะ อ๋อมาเลเซียเนี่ย
ผมเกิด ผมอยู่ที่รัฐเกดาอาลอสตาเนี่ยผมเกิดที่นู่นแล้วผมไปบวชที่นู่นบวชแล้วเข้าพรรษาหนึ่งเรียนสวดมนต์เสร็จ
อืมอืม อ่า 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 อ่า
ใช่ไหมผมก็บอก ขอหลวงพ่อขอใบสุทธิแล้ว
อ่า
หลวงพ่อให้ใบสุทธิมาผมก็หนีเข้าเมืองไทยผมก็ไม่มีพาสปอร์ต
อ่า
โดนโกงไปเองโอ้ยปัญหาเยอะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วผมเข้ามาเมืองไทยประเทศไทยผมเหยียบแผ่นดินไทยนะ
อืม
ผมทิ้งรองเท้าเลย
อืมทำไมอ่ะ
ชอบอ่ะ
ชอบ <laughs> โอ้โห
มันไม่รู้มันโอ้โห
เออไปมาหลายที่แล้วไม่รู้แต่มาเมืองไทยแล้วชอบ
มันชอบอ่ะมันไม่มันเขียนพระมันไม่ใส่รองเท้ามันชอบอ่ะ
เออ อ๋อเห็นพระก็ไม่ใส่รองเท้าด้วยเออ
แล้วเราแต่เราไม่ใส่รองเท้าอยู่ประเทศไทยมันเขาไม่ว่าเรา
เออ
ถ้าอยู่มาเลเซียเขาบอกคนองค์นี้ action
โอ action อ๋อ
เราเลยถอดรองเท้าไม่ใส่รองเท้า4 ปีแล้วเดี๋ยวนี้ผมไปนวดฝ่าเท้านะนวดไปเถอะคุณใช้แรงยังไงผมก็ไม่เจ็บ
อ๋อ อ่ะ ไม่เจ็บเพราะเคยเดินเดินแบบไม่ใส่รองเท้ามาแล้ว
มันชาไปแล้วแล้วสมัยก่อนเดินนะมีกระจกมีอะไรเราก็ไม่กลัวเราเดินเลย
เออ เออ เลยเออ
เดินลุยมาเลยกระจกอะไรไม่มีห่วง
อ๋อ เออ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 
วิชามันต้องเรียนไปเรื่อยๆมันชอบ
เออ แล้วทำไมมาสนใจเรื่องพระอะ
เรื่องภาคนี้นะผมตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อสนใจตั้งแต่เด็กแล้ว
ผมอยู่หลังวัด
อืม อืมเอาแล้วเราเป็นชาวมาเลเซียเรามาสนใจเรื่องพระ
อะ ไม่เราอยู่หลังวัดวัดไทย
อ๋ออยู่หลังพระวัดอืม
แล้วคนจีนนะที่มาเลเซีย ส่วนมากมันศาสนาพุทธหมด
อ๋อ
ศาสนาพุทธมันก็เกี่ยวกับพระเครื่องกับไหว้เจ้า
เออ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 
เข้าใจไหมไหว้เจ้าก็ไม่มีอะไรมันก็ชอบพระเครื่องอยู่แล้วตอนเด็กๆแล้วผมก็อยู่หลังวัดผมก็ไปวัดวัดมีงานมีอะไรผมก็ไปขอหลวงพ่อ
อ่าฮะ อืมอืมเออ เออ
สัมโป
แปลว่า
หลวงพ่อเห็นเด็กๆสัมโปคือว่าพระเครื่องแหละ
อ๋อสัมโปเนี่ยนะพระเครื่องนะเออเออเออไปขอเขา
สัมโป เราไปขอ ไปขอเขา
เออเออ
แล้วหลวงพ่อก็ ย้ำลงเอามาให้เรา
อ๋อ
เราก็เก็บสะสมพระแล้วตั้งแต่เด็ก หลวงปู่แหวนเนี่ยเยอะที่สุด
อ๋อ หลวงปู่แหวนเยอะที่สุด
สมัยก่อนเขาหลวงปู่แหวนเยอะมาก
โอ้แล้วทำไมชอบหลวงปู่แหวน
ไม่ใช่เขาให้มา
เขาให้ <laughs> โอ้โห
เราก็ไม่รู้แท้ปลอมแล้วมันสะสมพระอย่างเร็ว
เออเออ เอออ๋อตอนนั้นก็เลย
อ๋อสะสมพระ ของเยอะมาก
เยอะมากหลวงปู่แหวนก็เริ่มจากหลวงปู่แหวนมาแล้วก็มาสะสม
แล้วเคยซื้อพระองค์หนึ่ง
อืม
หลวงพ่อพระสาย
พอพระไสย
ที่หนองคาย
เออ
ที่มีเม็ดที่จำได้มันก็คือว่ามีเม็ดสีแดงงานหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วสมัยก่อนไปซื้อที่ตลาด ตลาดอะไรตลาดเช้า
อืม
แล้วคุณมันอยากกับพระจีนอย่างเงี้ยมาขายเราก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
เราก็ซื้อมาแล้วเราก็ไปใส่กระจกพุก
อืม
เราไม่เปลี่ยนผ้าเนาะเราก็ซื้อใส่กระจกพุกเราก็ใส่องค์นิว
อืม อืม
คอยองค์นิวใส่กระจกพุกก็รู้ว่ามันโอ้โหมัน ดูชัดๆอ่ะ
อืม
แล้วเด็กๆเราก็ตีกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
นักเลงมันเยอะอ่ะ
อ่าอ่า
นักเลงมันก็หมู่นักเลงของเด็กๆอ่ะเนาะ
อ่าอ่า
มันก็ตีกันทุกวัน
อ่า
แล้วเมื่อไหร่ไปตีทีนึงกลับมาแล้วเราก็เห็นเข่าเขานะหายไปอันหนึ่ง
อ๋อ
หายไปเรื่อยๆหายสี่ห้าข้างนะหายไปเลยเราก็บอก
อ๋อ
มาทุกทีเราก็ดูปุ๊บหายไปเลยอะเข่า
อ๋ออ๋อ
ตำรวจจับผมยังจับไม่ได้เลยหนีตำรวจยังได้เลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เพื่อนผมโดนจับหมด20 กว่าคน
อ๋อ
มีมีดมีอะไรโดนจับติดคุกหมดเลยผมคนเดียวไม่โดนจับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วพ่อแม่เขามาหาผมว่าผมเป็นสายสืบหรือเปล่า
อืม
ผมบอกผมไม่รู้เรื่อง
โอ้โห พอไม่โดนจับเนี่ยเออก็นึกว่าเป็นสายสืบอะสิอืม
ผมรอดได้ยังไงโอ้ แล้วคุณโดนหมดผมคนเดียวไม่โดน
อืม อืม
มันก็แปลกไหมโอ้ยเยอะๆประสบการณ์เยอะแหละตั้งแต่เด็ก
อืม อืม อืมอืม
มาเราเจอมามั่งอะไรบ้างเราก็เป็นชาวพุทธอย่างนี้
อืม
เลยก็ศรัทธาแล้วมาบวช
แล้วเริ่มเช่าพระ แพงที่สุดเท่าไหร่
โอ้ซื้อมาองค์หนึ่งซื้อกับเฮียกวง8 ล้าน
8 ล้านเป็นพระอะไร
8 ล้าน ระฆัง
สมเด็จวัดระฆังเริ่มเลย
ไม่เอาหลังแล้วค่อยเริ่มแล้วมีก่อนนู้นก็เคยซื้อแหละ4
อ๋อ
ล้าน5 ล้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ขนตังมาจากมาเลเซีย
อ๋อ
คุณมาเป็นปึ้งๆเลยนะ
อ่าฮะ
คุณมานั่งเครื่องบินมาแล้วเวลาลงดั
อ่า อ่า
นเขาสแกนเขาตกใจเอ้ย
อ่า
นี่อะไรวะก้อนเราก็เอาออกมาดู
อ่า
โอ้โหเป็นตังมาเลเซียท่านนั้นเลย
อ่า
เขาบอกเอามาได้ยังไงเยอะขนาดนี้
อ่าอ่า
ผมเอามาซื้อพระครับ
อืมก็ซื้อพระไปเยอะอะตอนก่อนอะ
ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ
เก็บเยอะเก็บเป็นสมบัติเลยแหละ
อ๋อฮะ
เก็บจนบางทีไม่มีตังกินข้าวก็มีนะอย่า
<laughs>
ไปบ้าซื้อพระ
โอ้บ้าซื้อพระ
แต่มันผ้านี่นะมันมีอะไรมันมี เมตตาอย่างอื่นสักอย่างมันดึงดูด
อ๋อ
บางทีซื้อผ้านี่นะคุมไม่อยู่หรอก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เวลาเอาขึ้นมานะโอ้โห
อ๋อ
คิดว่าต้องหาตังค์ที่ไหนมาซื้อให้ได้
อืม คิดว่าจะหาตังค์มาซื้อพระอะชอบ
ซื้อให้ได้อย่างเร็ว เจอพระนี่ไม่ได้เลยก็คือว่าพระนี่ยิ่งส่งมันดึงดูดเรา
อืม อืม ดึงดูดเรา
ทำไมเราดูพระบางทีเราดูทั้งวันทั้งคืนดูไม่เบื่อ
อ๋ออ๋อ
ก็คือว่าพระมันมีบุญมูลน่ะ
อ๋ออ๋อ
มันมีอิทธิฤทธิ์ดึงดูดใช่ไหมก็คือว่าเราใส่พระแล้วมันมีเมตตา
อิทธิฤทธิ์ อ๋อ อ๋อ
มันมีเมตตาอยู่ที่นู่นดึงดูดเราแล้วเรา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูไปเรื่อยๆทุกวันมันดูมันไม่เบื่อ
อืม
มันมีเมตตาอยู่
อ๋อ มีเมตตา
พระนี่มันมีเมตตาแล้วของแท้
อ๋อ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 
เราเลยชอบอย่างนี้แหละ
อืมแล้วชาวมาเลเซียเขาใส่แบบเฮียไหมเนี่ยก็คือว่าเอาพระออกนอกเสื้อแบบเนี้ย
ก็มีมั่งเล็กๆน้อยๆมีมั่งแหละ
มีบ้าง อ๋อนะฮะเราใส่พระอะไรอยู่ตอนนี้
มีสองห้อยก็ยังมีอยู่ในรถ
อ่า นี่โอ้ข้างนอกนี่อะไร
ราคาไม่ได้ออกมาวันนี้ว่ะ
ข้างนอกที่เราใส่ข้างนอกนี่อะไร
นี่
เอาข้างนอกก่อนข้างนอกก่อนนี่อะไร
นี่พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศของใครฮะ
อาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัยทำไมชอบอาจารย์เฉลิมชัย
ไม่ใช่ท่านให้มา
อ๋อท่านให้มา
แล้วไม่ใช่เองผมชอบพระพิฆเนศอยู่แล้ว
อ๋อชอบพระพิฆเนศอยู่แล้ว
และในประเทศไทยฝีมือสุดพระพิฆเนศดังที่สุดก็คืออาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัยอ๋อแล้วข้างบน
องค์ไม่สู้เขา
อ๋อ
ข้างบนก็ของเจ้าคุณธงชัยให้มา
เจ้าคุณธงชัยให้มาอันนี้ก็ใส่ติดเลย
เป็นอย่างนี้ วินวินวิน
วินวินอ๋อ
อ๋อ ต้องชนะศึก
อ๋อสองอันนี้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสององค์นี้ด้านในนี่มาเพียบเลยอะไรมั่งเอาด้านในขอดูนิดนึง
ไม่ค่อยมีหรอกภัยกัญญาอะไรแหละ
อ๋อมีนะครับนี่
นี่ จตุคาม30
จตุคาม30อ๋อจตุคาม นะแล้วก็มี
ภัยกัญญา
ไพกัญญา
มียังมีเส้นหนึ่งอยู่ในรถ
อ๋อนั่นก็ใส่เยอะ
วันนี้เดินทางเลย เก็บไว้กระเป๋าก่อน
มีประสบการณ์อะไรกับตัวเองบ้างแฟนพระเนี่ย
โอ้ยยังไม่มีประสบการณ์เลย
อย่าไปมีเลย
ยังไม่มีเลยอย่าโดนชนมันเล็กแล้วเราไม่มีอะไรไม่เอา
ไม่เอาแต่เราแคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดอยู่แล้ว
เอาคุ้มครองเราเที่ยวความปลอดภัยเราจบแล้ว
อ๋อแคล้วคลาดอันนี้ก็ถื
แล้ว ธุร กิจสบายสบายไปลื่นรุ่นรอดโอเค
อว่าท่านช่วยแล้วแหละ
ใช่อยากปัจจุบันอย่างนี้เราก็ยังขายผ้าไอ้มาเลเซียหลายล้าน โอนตังก็เหนื่อยแล้วเห็นตัง
เออเหรอโอ้
ตังมันตกเยอะ
อ๋อ
เพิ่งโอนมาล้านหนึ่ง
ชาวมาเลเซียซื้อพระอะไรตอนเนี้ยฮะ
ตก ชาวมาเลเซียมันก็อยู่ที่บางกลุ่มมันเยอะ กลุ่มมันเยอะบางทีเราแนะนำมั่งอะไรมั่ง แนะนำของดีๆอย่างนี้เขาจะติดตามเรา
อ๋อ ติดตามเรา
ใช่ใช่ใช่เราเอาผ้าดีๆแล้วราคาโอเคโอเคเราก็ให้เขาใช้มั่งก่อนใช่ไหมล่ะเขาใช้ดีเขาจะมาหาเราอีก
ฮะ อ๋อ อืม
เราเอาอย่างนี้ให้เขา
เฮียเคยทำหนังสือพระมาก่อน
ใช่ครับ
หนังสือพระชื่อหนังสืออะไร
สยามเบ
สยามเบ๊เป็นภาษา
จิน
จีนเป็นภาษาจีนใครเป็นคนแปลให้
แปลเอง
แปลเองพระเฮียรู้ภาษาไทยอยู่แล้ว
เขียนเอง ใช่
รู้ภาษาไทย
อ่านเองแล้วสมัยก่อนผมบวชนะ5 ปีผมเรียนแต่ภาษาพระ
อ๋อ
แล้วเรื่องนิมิตอะไรอย่างนี้ผมรู้หมด
รู้หมด
นิพพานอะไรแล้วคนนอกมันไม่รู้นะ
ไม่รู้
คนไทยยังไม่รู้เลยบางคำเยอะมากคนไทยไม่รู้
ไม่รู้
ข้างนอกนะเขาไม่ได้อยู่ในวงการพระ
อ่า
แล้วเราเนี่ยอยู่ในวงการพระแล้วผมกลางคืนผมจะฟังหลวงพ่อเทศน์ แล้วก็ฟังอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วนี่ ผมดูหนังสือพระผมดูได้หมดจะดูหนังสือพิมพ์บางทีดูไม่ออก
อืมเฮีย
มันคำก็เริ่มคำกันเรา
เฮียต้องสื่อสารให้ชัดเจนได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่อยากกันเรื่องหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องไปสู่ที่ เน็ตมั่ง
อืม
อินเทอร์เน็ตมั่งอะไรมั่งไปหามา
อืม หาข้อมูล
ประกอบ
เอามาประกอบ
ประกอบแล้ว
แล้วจำเป็นไหมต้องลงไปวัดเองอ่ะ
นะ
ต้องไปวัดเอง
ไปด้วยต้องไปด้วยไปด้วยแล้วเราก็ต้องหาประวัติมาด้วย
ไปด้วย อืมอืม
นี่ไม่ไปซื้อหนังสือเก่ามาดู
อืม
แล้วก็หาในเน็ตด้วยแล้วก็มาประกอบเรื่องอย่าไปเกินไปอ่ะอย่าไปเกินจริงเกินไป
อืม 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 อย่าไปเกินจริงเราต้องอยู่ในลักษณะที่
ปานกลาง
ปานเก่งแล้วก็ชัดเจนอย่าไปเวอร์
อย่าไปเวอร์กันไปใช่ใช่ใช่
เรื่องพระเวอร์ไม่ได้
แล้วที่ชัดเจนที่ว่ามีคนพูดนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนพูด
อ่า อ๋อ
อย่างการหลวงปู่200-500 ปีเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานนะ
อ๋อ อ่า
เราก็ต้องว่าเอาคำคุณเก่ามาบอกว่าปู่เขา
อืม อืม
อายุเท่าไหร่เขาเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่
อืม อืม
อย่างนี้
แล้วเดี๋ยวนี้การสื่อสารมันเปลี่ยนไปแล้วอะ สื่อกระดาษเนี่ยสื่อแบบนิตยสารนี่ขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มาออนไลน์หมดแล้ว
ใช่มันก็สื่อสารก็ได้จะดูที่เราออก เป็นหนังสือแนวไหน
โอ้
มันก็ยังมีคนเอา
ยังมีคนเอาอยู่
ไม่เห็นไหมอะไรว่าบอยทัพอาจารย์เล่มหนึ่ง
อืม
3-4 หมื่น
โอ
ยัง้ขายได้หนังสือแต่มันอยู่ที่แนวไหน
อยู่ที่แนวไหน
ใช่ก็ยังขายได้
อ๋อ อ๋อยังขายได้แต่ว่าต้อง
จะมาอยู่ที่แนว
อยู่ที่แนว
ใช่ใช่ใช่
ส่วนออนไลน์เนี่ยเฮียทำอะไรบ้าง
ออนไลน์มันก็ขายผ้ามั่งแนะนำผ้ามั่ง
ก็มี ไม่ใช่แล้วก็รายการที่ทำ
รายการด้วยอะไรด้วยอะไรล่ะ
ก็ออกทางไหนบ้างอ่ะมีทางเพจ
ออกเข้า YouTube มั่ง YouTube
YouTube
เสนมาจากแปลเป็นภาษาจีนท่านนั่นแหละเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
เราเลยต้องพูดจีนอยากให้เขาเข้าใจ
พูดจริงเขาเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
ภาษาจะตรงกันไหม
ก็รู้เรื่องแหละเขา
รู้เรื่องนะอ๋อ
ไม่จริงกังนี่มันรู้เรื่องหมด
รู้เรื่องหมด
ครับ
นะก็สื่อสารก็น่าจะตรงกันหมด
ไม่มีปัญหาหรอกคนจีนส่วนมากมัน80-90%มันคนจีน
ไม่มีปัญหา อืมอืม
มันอ่านภาษาจีนได้เท่านั้นแหละ
แล้วคิดว่าวัตถุมงคลของไทยจะเติบโตในต่างประเทศในอนาคตเป็นยังไง
โอ้โห ประเทศไทยเนี่ยมีบุญ
อืม
อะไรอะมีประเทศไหนที่ขายได้ไอ้เศษ ไอ้เหล็กทองเหลืองอย่างนี้ขายแพงขนาดนี้
เออ
มีที่ไหน
มีที่ไหนดิน
ดิน
เออแพง
ใช่มีที่ไหนว่าประเทศไหนบอกมีไม่มี
เออ เออ ไม่มี
ดินก้อนหนึ่งขายได้10 ล้าน100 ล้านมีไหม
เออเออ มีไหมเออประเทศไทยนี่โชคดี
โชคดีแล้วถึงปัจจุบันก็โชคดีอยู่
เออ เออเออโชคดีอยู่
คือว่าเราทำพระขาย
เออ
บริจาคหลวงพ่อสร้างนี่สร้างนู่นสร้างอะไร
เออ เออ
ถูกไหมล่ะ
เออเออ
มันก็โชคดีของประเทศไทยมันมีทรัพยากรตัวนี้
โอ
ต่างประเทศไม่มี
้ ไม่มี
ทิเบตอะไรขายได้ไหมขายไม่ได้
เออเออ
ประเทศไทยเนี่ยคือโชคดีแล้ว
มีประเทศไทยขายได้ โชคดีแล้ว
<laughs> ดินเนี่ยขายได้เป็นหลายหลายล้านก็มี
เออนะเออ
ใช่ไหมล่ะทองเหลืองโอ้โหแพงขนาดไหนเป็นล้าน
เออ เออฮะเออนั่นน่ะสิ
มีที่ไหน แล้วพระธรรมดาก็พอละ
อืม
เหรียญหนึ่งกี่บาท
ฮะ
ให้50 บาทแล้วกันมันขายได้
เออ
2-3 พัน
เออ
เป็นหมื่นก็อย่างนี้
เป็นหมื่นเออเนี่ยก็มีประเทศไทยนี่แหละ
นี่เบียดประเทศไทยอ่ะมีบุญ
มีบุญแล้ว วัตถุมงคลไทยเนี่ยตอนเนี้ยตลาดจีนมีโอกาสไหม
โอกาสเยอะ
เยอะใช่ไหม
เยอะมากทำไมรู้เปล่า
เออ เออ
เฉพาะประเทศไทย
เออ
เราดูมาเลเซียสิงคโปร์
เออ
ยังขนาดนี้
เออ
ใช่เมืองจีนนะ
เออ
วันหน้าเดี๋ยวนี้ยังเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นอืม
มันยังมาเริ่มต้นใหม่แล้ววันหน้ามันจะระเบิดขนาดไหน
อืม โอ
เรื่อ้ งพระเครื่องนี่นะยังไงก็ไม่จบไม่มีวันจบ
ไม่มีวันจบ
ก็คือว่ามึงจบมึงไม่เชื่อก็จบไปมึงก็ไปคนอื่นก็เชื่อ
คนอื่นก็เชื่อ ยังไงก็ต้องมีคนเชื่อ
มันไม่มีวันหยุดมันยังไงก็ไม่หยุดหรอกหยุดไม่ได้
อืมไม่หยุดหรอกหยุดไม่ได้อืมอืม
แล้วก็ประเทศไทยยังหยุดไม่ได้หยุดได้ที่ไหน
เฮียจะฝากอะไรถึงนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สะสมเนี่ยจะต้องสะสมยังไงอะไรไง
ก็ต้องระวังแหละ
ระวังเออ
พระเครื่องก็ต้องระวังมากๆแหละ
เออ
อย่าไปรีบร้อน
เออ
อย่าไปอยากได้ว่า ของแพงก็คือดีมันไม่ใช่
เออเออไม่ใช่ของดีอาจจะไม่แพงก็ได้
ของดี ไม่แพงมึงไม่แพง
อืม
สมมติมันก็มาจากไม่แพงหมด
อืม
แล้วก็ สมมติว่าราคาสมัยก่อนก็ไม่ต้องเสียตังค์1 บาทเอง
ใช่
ไม่ถึง1 บาทด้วย
เออเออเออ
หลวงพ่อให้ไม่ต้องเสียตังค์ก็คือว่าพระเครื่องไม่ต้องแพง
เออ เออเออ เออ เออ
ขอให้จิตใจเราศรัทธาก็โอเคแล้วไหว้แล้วขอท่านจบ
อืมอืม
เอาแค่นี้อย่าแปลว่า หาเงินไปซื้อแพงๆ
อืม
ใช่เราไม่มีพลังอย่างนี้ยามันจะทำให้เราลำบาก
อืม ลำบาก โอ
แล้วมั้นจะติดตามตลอดมันไม่ไหวหรอก
อืมอืม
เราต้อง ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองเอาครับขอบคุณครับ
ทำบุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเอง ครับผมครับขอบคุณมากครับไม่ได้เอาหมายดู
30 ปีที่แล้ว
เคยเจอใบหนึ่งไหม
ไม่ใช่
เห็นแล้ว <laughs> มีคนถ่ายรูปไว้ เจอกันเมื่อ30 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่รู้จักกันเลย
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ